ดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ ก็จะมาย้ำตัวเลขให้นะคะ <coughs> ย้ำตัวเลขของ สำนักที่เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีเนาะ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะคะ <coughs> เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะมาดูตัวเลขเลยนะคะ ของแอดเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ จุด วันพระนะคะได้หกห้าหกระวังหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เลขฝาเอ็ม เลขฝาเอ็มสอง สี่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ <coughs> ต่อไปเลขความฝันนะคะ ฝันมานาเสียก็หนึ่งสี่สองก็ตรงกับเลขฝาหลวงปู่นะคะ ตรงกันเลยนะคะ ให้ดูว่ามัน เดียวกันและเลข แล้วก็ ตัวเก่าที่แอดซื้อศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ฝันว่านั่งรถกลับบ้านนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ฮานอย เข้าหมดทั้งสี่ตัวเลยนะคะ แตกสามตัวโต๊ดแล้วก็สองห้าสองแปดห้าค่ะ ออกฮานอยเมื่อวานนะคะ <coughs> เลขทูบกับเลขทะเบียนรถก็ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็เลยตัดเป็นห้าเก้าก็ชนกันเช่นเคยนะคะ ชนกันอีกนะคะ แล้วฝันที่มั่นใจที่สุดก็คือเก้าสองนะคะ อยากให้พิจารณาตัวนี้ค่ะ จ่ายครึ่งก็ซื้อนะคะ เพราะว่าไม่เคยฝันว่าเลขออก และในฝันก็ดีใจมากที่เลขดังออกนะคะ ในฝันไม่รู้ว่าตัวเองถูกเท่าไหร่นะคะ ส่วนความฝันเกี่ยวกับรถก็เหลือแต่แปดเก้านะคะ ที่ยังไม่ออกกับ กับห้าเก้าค่ะ เน้นในเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ <coughs> จะไปเร็วๆเลยนะคะ เจ๊ฟองเบียร์เน้นห้าเก้า เก้าห้าเม็ดเดียวนะเจ็ดห้าเก้าค่ะ อาจารย์ไม้เอกนะ แคปไว้เลยนะคะ แต่ละสำนักนะคะ เจนุกค่ะ ของเซียนบุรีรัมย์ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ เลขกุมารหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เลขฝันแปดสี่ศูนย์พระบวชใหม่ห้าเก้ากับหนึ่งหกค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่ห้าแปดตรงๆนะคะเซียนบุรีรัมย์ค่ะ ลุงฝันแม่นค่ะ ลุง ไปขุดปูนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันฝันเห็นเทวดามาบอกเลขให้ไปซื้อเก้าสอง ว่าเห็นมันลำบากเลยให้ตัวเลขไปซื้อนะคะเก้าสองค่ะ กลับด้วยนะคะ แล้วก็กลับหัวด้วยค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ช่างปันรูปปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะฝันงวดแล้วเขาก็ถูกนะคะ งวดนี้ สามตัว แปดสามห้า แปดสามสอง สามแปดสองค่ะพูดผิดอีกแล้ว ล่างเก้าสองเม็ดเดียวนะคะ กลับด้วยนะคะเอสกลับให้เลยนะคะ เดี๋ยวเก้าเก้าสองมาแรงจริงๆนะคะ ปู่สารคามค่ะ นิมิตฝันต่องวดได้แปดสามห้า ล่างหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์สามโค้งสุดท้ายเลขเชือกแปดหกสี่ เลขขันน้ำมนต์ห้าเจ็ดเก้าค่ะ ล่างเก้าห้าเม็ดเดียวค่ะ เลขของปู่สารคามจะมีหลายแบบนะคะ เลข มีหลายชุดนะคะ ต้องพิจารณาเอานะคะ ปู่วัดป่าอุดรนิมิตได้หกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าสี่หกห้าศูนย์สาม สามเจ็ด สามห้าเจ็ดต่องวดเน้นที่หกห้าเจ็ด แล้วโค้งสุดท้ายสามห้าเจ็ดมาเพิ่มตัวหนึ่งนะคะ และเน้นที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ โค้งสุด นี่ตัวเลขเก่านะคะห้าเก้าหนึ่ง ล่างเพิ่มเติมมาเป็นเก้าสองหรือหกสอง มาลุ้นนะคะว่าเลขดังเก้าสองห้าเก้าจะออกอีกเหมือนห้าแปดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตรงกันหลายสำนักมากเลยนะคะ การลงทุนการลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะ ตัวไหน <coughs> ตรงกับเลขตัวเองค่อยซื้อนะคะ ส่วนท่านไหนที่จะตามเอสก็ ลองนะคะ จ่ายครึ่งก็ซื้อนะคะ เพราะเอสซื้ออยู่แล้วนะคะ ก็ดีกว่าไม่ถูกเนาะเพราะเราฝันได้แล้วเราต้องซื้อนะคะ ท้ายนี้ก็ขอ ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ